วันนี้นะคะเราจะทำเป็นข้าวผัดปลากระป๋องนะคะ ระหว่างรอหุงข้าวนะคะ เราก็มาทำพริกน้ำปลากันนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นพริกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาปรุงรสกันค่ะ มาค่ะ มาทำพริกน้ำปลากัน ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปสัก1ช้อนนะคะ จากนั้นก็ใช้น้ำปลาทิพรสนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปพอประมาณเท่ากับน้ำตาลนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่มะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป บีบลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไว้กินกับข้าวผัดปลากระป๋องนะคะ ก่อนที่เราจะผัดข้าวผัดนะคะ เราก็มาทำไข่ทอดนะคะ ไข่ดาวทอดนะคะ กินกับข้าวผัดนะคะ ทอดไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำข้าวผัดกันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็คนๆๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวนะคะ เป็นข้าวสวยที่เราหุงไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวสวยเพิ่งหุงร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาผัดนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วปรุงรสกับซอสภูเขาทองฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ แล้วแต่ใครกินเค็มกินหวานนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เติมพริกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ วันนี้เราใช้เป็นปลากระป๋องมงกุฎทะเลนะคะ เราจะตักออกนะคะ ตักปลาออกมา เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่ไปทั้งกระป๋องนะคะ อาจจะทำให้ข้าวเปียกได้นะคะ เราจะใส่แค่ปลาไปก่อนนะคะ แล้วก็น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวมันเปียกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดให้มันเข้ากันเลยค่ะ เนื้อปลานะคะ เราสามารถทำให้ละเอียดได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ต่อไปเราใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ผักคะน้านะคะ หลังจากที่เราใส่ผักแล้วนะคะ ก็รอให้มันสุกนะคะ แล้วก็ใส่จานได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราก็เติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อให้มันได้รสชาติเค็มขึ้นมานะคะ นี่นะคะมีไข่ดาว นี่คือหน้าตาข้าวผัดของเรานะคะ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิด้วย มีน้ำพริกปลาด้วยนะคะ พริกน้ำปลานะคะ